สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดของคุณสันติสุข มะโรงศรีนะครับก็ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังที่รักอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่13เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ คุณสันติสุขเนี่ยให้หัวข้อเอาไว้ว่าคนโกหก ไม่ทำชั่วไม่มี เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับก่อนอื่นคุณสันติสุขบอกว่าผมขอ สนับสนุนให้คุณชูวิทย์เนี่ยตรวจสอบปมปัญหาต่างๆบนฐานของข้อเท็จจริงนะครับ อย่าตรวจสอบ แบบการแสดงนะครับเพราะมันจะเกินเลยจากหลักฐานและก็ข้อเท็จจริง อย่างเรื่องปมสายสีส้มหรือว่ารถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยผมก็วิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอด ปัจจุบันคดีนี้อยู่ในชั้นศาลนะครับจะล็อกสเปคจะเอื้อประโยชน์หรือว่าจะกีดกันรายใดรายหนึ่งหรือไม่เนี่ยก็คงต้องรอศาล ส่วนที่คุณชูวิทย์กล่าวหาในทำนองว่ามีเงินทอน 30,000 ล้านบาทมีเงินโอนไปบัญชีที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ย อันนี้ผมถือว่าเป็นข้อมูลใหม่ แต่จนป่านนี้ ก็ยังไม่มีการเปิดเผยหลักฐานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ปมเกี่ยวกับเรื่องของกัญชา คุณชูวิทย์ก็โจมตีว่ากัญชาเสรี หาว่าทำให้เด็กพีเสรีบ้างเด็กไปซื้อกัญชาไปเสพบ้าง แต่ความจริงเนี่ยตามแนวทางข้อกำหนดขณะนี้คือปลูกเสรีเกษตรกรจดแจ้งปลูกกันอย่างสะดวกแต่การใช้กัญชาเนี่ย จะมีกรอบปฏิบัติใช้ในทางการแพทย์นะครับ เข้าถึงได้ง่ายขึ้นต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มต่างๆได้แต่ยังกำหนดชัดว่าไม่ให้เด็กเนี่ยพีกัญชานะครับ ไม่ให้เด็กซื้อกัญชานะครับ มีความผิดตามกฎหมายชัดเจนครับใครขายกัญชาให้เด็กมีความผิดนะครับชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าร้านของคุณชูวิทย์เนี่ยขายให้กับเด็กอันนี้ก็ผิด ก็เลยแปลกใจว่าทำไมไม่จี้ให้บังคับใช้กฎหมายล่ะครับ หรือว่าเร่งผ่านร่างพระราชบัญญัติกัญชาออกมาควบคุมล่ะครับทำไม การปลดล็อกกัญชาจากบัญชียาเสพติดผ่านการพิจารณาจากหน่วยงานหลายหน่วยนะครับไม่ใช่เฉพาะพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นไม่ใช่ เมื่อปลดล็อกแล้วเนี่ยควรจะมีกฎหมายออกมาควบคุมโดยเฉพาะสิครับ แต่ว่าที่ผ่านมาสภาก็ไปเล่นเกมการเมืองกันขัดแข้งขัดขากันบ้างทั้งที่สามารถกำหนดข้อห้ามที่ห่วงใยทั้งหลายเอาไว้ในกฎหมายได้ทั้งหมดเลย เรื่องที่ว่ากัญชามีคุณมีโทษอย่างไรเนี่ยนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์ได้เชิญนายชูวิทย์ไปออกรายการดีเบตกันช่องไหนก็ได้นะครับ นายชูวิทย์ก็ไม่ตอบรับ รวมถึงที่อ้างว่านักการเมืองปลูกเป็นแสนไร่ก็ไม่มีหลักฐานอีกเหมือนกัน ปมเรื่องที่ดินที่เขากระโดงเนี่ยก็เคยอภิปรายกันในสภาหลายรอบแล้วนะครับ มีการตั้งกระทู้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องก็อยู่ในขั้นตอนของศาลอีกเช่นเดียวกัน ชูวิทย์ก็ไปนำมาปลุกระดมถึงขั้นชักชวนให้คนเนี่ยไปรื้อสนามแข่งรถ ไปรื้อสนามฟุตบอลไปรื้อที่อยู่อาศัยซึ่งมันทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ ถ้าเกิดใครหลงเชื่อไปทำเนี่ยก็คงเป็นฝ่ายติดคุกซะเองนะครับ ล่าสุดเห็นคุณชูวิทย์อธิบายเรื่องของสวนชูวิทย์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสวนถูกรื้อทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะก่อสร้างโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่ความสูงทั้งหมด 51 ชั้นไม่รวมชั้นใต้ดิน 10 Avenue เตรียมตัวสร้างขึ้นมาบนที่ดินดังกล่าวนะครับมูลค่าโครงการเนี่ยนับหมื่นล้านบาทนะครับ ตั้งอยู่บนที่ดินแปลงคดีหรือบาเบียเดิมนั่นแหละครับเรียกกันว่ารื้อบาเบียหรือสวนสาธารณะแล้วนำมาทำโครงการพาณิชย์แสวงหากำไรในนามของ Davis Corporation และก็บริษัท เอเทน เอเวนิว จำกัดของครอบครัวชูวิทย์นั่นแหละครับ ส่วนแหล่งทุนและก็พันธมิตรจะเป็นใครบ้างเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยกัน ชูวิทย์อธิบายในทำนองว่าที่ตนเคยทำสวนสาธารณะบนที่ดินที่เป็นบาเบีย แล้วนำไปอ้างกับศาลจนเป็นเหตุให้ศาลลดหย่อนผ่อนโทษคดีรื้อบาเบียให้กับตนเนี่ย ชูวิทย์บอกว่าผมไม่ได้หมายความว่าผมจะยกที่ดินแปลงงามทำสวนสาธารณะไปตลอดชาตินะครับ ผมติดคุกมาแล้วครับ รับโทษตามคำพิพากษามาแล้วที่ผ่านมาเนี่ยการเอาที่ดินทำสวนมีค่าเสียโอกาสทางธุรกิจตั้งมากมายอยู่แล้วนะครับ ชูวิทย์อธิบายอย่างนี้แหละครับ สันติสุขก็เลยบอกว่าผมฟังแล้วเนี่ยผมก็ได้แต่ถอนหายใจ ผมเคยเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์แนวหน้าเมื่อปีที่แล้วเรื่องของสวนชูวิทย์พลิกผัน เอาอย่างนี้ขอคัดเอาบางส่วน เอามาให้พิจารณากันนะครับว่านายชูวิทย์พูดจริงทำจริงหรือคำพูดเชื่อถือได้หรือไม่ได้อย่างไร เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2548 เนี่ยนะครับ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้แถลงข่าวเปิดตัวสวนชูวิทย์และก็กล่าวในวันนั้น ชูวิทย์บอกว่าอย่างนี้ บอกว่าผมเคยบอกว่าจะสร้างสวนสาธารณะให้เป็นปอดของกทมและก็ต้องการให้เป็นตัวอย่างกับคนที่มีเงินเป็นแสนล้านบาทว่าตายไปเนี่ยก็เอาอะไรไปไม่ได้ เหรียญบาทเงินปากผีสับเปลอยังเอาไปเลย นี่เป็นคำพูดของชูวิทย์วันนั้นนะครับวันนั้นล่าสุดเนี่ยสวนของชูวิทย์โดนปิดไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังมีการก่อสร้างเป็นโครงการพาณิชย์ขนาดใหญ่ความสูงไม่ต่ำกว่า50ชั้น ประเด็นที่1ครับที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่6ไร่ตั้งอยู่ปากซอยสุขุมวิท10ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุพิพาทคดีรื้อบาเบียเมื่อปี 2546 เหตุเกิดเมื่อเวลา 4 นาฬิกานะครับของวันที่ 26 มกราคม 2546 กลุ่มชายฉกรรจ์นับร้อยคนเนี่ยแต่งกายด้วยชุดซาฟารีพร้อมกับรถแบ็คโฮบุกเข้าไปทำลายร้านบาเบีย 60 ร้านซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่สุขุมวิทสแควร์พังราบคาบโดยกลุ่มนายทุนว่าจ้างให้เข้าไปรื้อร้านค้าของผู้เช่าเดิมเพื่อจะใช้พื้นที่เนี่ยทำประโยชน์ทางธุรกิจ คดีนี้พนักงานสอบสวนได้ส่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2546 ทั้งหมดให้การปฏิเสธหนึ่งในนั้นก็คือชูวิทย์เนี่ยแหละครับ ต่อมาเนี่ยพนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องผู้ต้องหารวมทั้งหมด 131 คนกับศาลอาญากรุงเทพใต้ ในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์บุกรุกในเวลากลางคืนและก็กักขังหน่วงเหนี่ยวข่มขืนใจให้บุคคลปราศจากเสรีภาพ คดีนี้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2549 นะครับให้ยกฟ้องผู้ต้องหาเกือบทั้งหมดเลย แล้วต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษากลับเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2555 ระบุว่านายชูวิทย์พันโทหิมาลัยและก็พันตรีธัญเทพกับพวกรวมทั้งหมด 66 คนเนี่ยมีความผิดจริง ฐานทำให้เสียทรัพย์และใช้กำลังประทุษร้ายในเวลากลางคืนจึงพิพากษาจำคุกคนละ 5 ปีโดยไม่รอลงอาญา ในที่สุดครับ ศาลฎีกาพิพากษาแก้ครับศาลเห็นว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนายชูวิทย์ได้ร่วมกับพวกแล้วก็จำเลยคนอื่นเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายจนผู้เสียหายบางส่วนพอใจแล้วนะครับ และภายหลังได้นำเอาที่ดินพิพาทเนี่ยไปทำประโยชน์เป็นสวนสาธารณะให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้โดยไม่ได้นำที่ดินไปทำธุรกิจแสวงหาผลกำไรเลย บ่งบอกว่าจำเลยรู้สำนึกผิดนับว่ามีเหตุให้ปราณีเห็นสมควรกำหนดโทษใหม่ให้เหมาะสมจึงพิพากษาแก้ว่าให้จำคุกจำเลย2 ปีไม่รอลงอาญา หลังจากนั้นชูวิทย์ก็เข้าไปรับโทษในเรือนจำจนกระทั่งพ้นโทษออกมานะครับ ประการที่2ครับถ้าหากจะอ้างว่าเป็นที่ดินส่วนตัวจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของเขาเนี่ย พึงต้องพิจารณาด้วยนะครับว่ามูลเหตุที่ทำให้ศาลฎีกาลดโทษคดีจำคุกของนายชูวิทย์เนี่ย ก็เพราะว่านายชูวิทย์นำที่ดินกรณีพิพาทเนี่ยไปทำประโยชน์เป็นสวนสาธารณะนะครับในชื่อว่าสวนชูวิทย์ให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้กันโดยที่ไม่ได้นำเอาที่ดินเนี่ยไปทำธุรกิจแสวงหาผลกำไร ศาลชี้บอกว่าบ่งบอกว่าจำเลยรู้สำนึกผิดนับว่ามีเหตุให้ปราณีเห็นสมควรกำหนดโทษใหม่ให้เหมาะสมจึงพิพากษาแก้ว่าให้จำเลยจำคุก2 ปีนี่คือประการที่2นะครับ ประการที่3ครับ ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยเคยเขียนเล่าเอาไว้ในเว็บไซต์มติชนออนไลน์ บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีมูลค่ามหาศาลนะครับทำให้ผมต้องสูญเสียอิสรภาพหลังจากที่ฟังคำพิพากษาจบสิ้นลง กระบวนการตัดสินของศาลฎีกาเนี่ยผมยอมรับอย่างน่าชื่นอกตรมนะครับว่าเป็นคำพิพากษาที่ให้ความยุติธรรมกับจำเลยอย่างที่สุด แม้ว่าศาลชั้นต้นจะพิพากษายกฟ้องและศาลอุทธรณ์กลับคำพิพากษาตัดสินจำคุก5ปี คำสารภาพของผมแม้ว่าศาลฎีกาจะไม่รับพิจารณาแต่ก็ได้ลดโทษจาก5ปีเหลือ2ปีเหตุเพราะว่าผมเนี่ยสำนึกผิดและได้พยายามเยียวยาด้วยการนำเอาที่ดินมูลค่ามหาศาล เอาไปทำเป็นสวนสาธารณะปลูกต้นไม้ให้เป็นประโยชน์กับประชาชนสามารถเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางตึกสูงระฟ้าทั้งโรงแรมสำนักงานลายล้อมแทนที่จะนำที่ดินมาทำประโยชน์หาผลตอบแทนในเชิงธุรกิจ นี่คือสิ่งที่ชูวิทย์ได้เขียนเอาไว้ในเว็บไซต์มติชนออนไลน์นะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2548 วันนั้นชูวิทย์เนี่ยจัดแถลงข่าวประกาศไม่ต้องการใช้ประโยชน์จากที่ดินผืนดังกล่าวและจะนำที่ดินคืนสู่สาธารณะให้กับสังคมต่อไป ชูวิทย์บอกว่าอย่างนี้นะครับบอกว่า สวนนี้ชื่อว่าสวนชูวิทย์ แต่ความจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะเรียกว่าเป็นสวนสะใจมากกว่านะครับ ผมเป็นคนที่พูดแล้วทำจริงไม่ใช่พวกปากพล่อยวันๆหนึ่งก็เอาแต่ออกมาแถลงข่าวเรื่องหอยเรื่องปู ผมอยากจะเชิญชวนให้คนรวยเจ้าของที่ดินในกทมเนี่ย นำมาใช้ประโยชน์นะครับ อย่าปล่อยทิ้งร้างเอาไว้เลยนะครับ นี่เป็นคำพูดของชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ต่อมาครับวันที่ 24 ธันวาคมปี 2548 ชูวิทย์เปิดแถลงข่าวเปิดตัวสวนชูวิทย์นะครับแล้วก็บอกว่าอย่างนี้ ชูวิทย์บอกว่าผมเคยบอกว่าจะสร้างสวนสาธารณะให้เป็นปอดของกทม และต้องการให้เป็นตัวอย่างกับคนที่มีเงินเป็นแสนแสนล้านบาทว่าตายไปเนี่ยก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอกครับ เหรียญบาทเงินปากผีสับเปลือยังเอาไปเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เคยวางแผนเอาไว้ว่าจะใช้พื้นที่นี้ในการสร้างโรงแรมระดับ4ดาว และได้จ่ายค่าออกแบบไปแล้วนะครับ30ล้านบาทแต่ก็ต้องยกเลิกโครงการดังกล่าวไป นี่แหละครับคำพูดของชูวิทย์ พึงตระหนักครับ ว่าศาลฎีกาเนี่ยบรรเทาโทษให้กับชูวิทย์เพราะว่าการนำเอาที่ดินมาทำสวนสาธารณะสะท้อนว่ารู้สึกสำนึกผิดแล้วนะครับจึงกำหนดโทษจำคุกแค่2ปีและสุดท้ายก็ติดคุกจริงๆไม่ถึงปีแล้วครับ ชูวิทย์เป็นอิสระชน วิพากษ์วิจารณ์การเมืองวิพากษ์สังคมได้ตามใจ ชูวิทย์กำลังจะนำสวนสาธารณะไปใช้เพื่อ ธุรกิจส่วนตัว ทำให้ประโยชน์สาธารณะเนี่ยเสียไป คำถามคือเกิดอะไรขึ้นครับกับชูวิทย์ เกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึก สำนึกผิดเดิมครับเกิดอะไรขึ้น ขอฝากคำคมของชูวิทย์เมื่อ 17 ปีที่แล้วเอาไว้ก็แล้วกัน ประโยคที่บอกว่าผมเป็นคนพูดแล้วทำจริง ไม่ใช่ปากพล่อยไปวันๆ ปัจจุบันนี้ชูวิทย์อาจจะไม่จำเป็นต้องอาศัยสวนชูวิทย์เพื่อประโยชน์ในทางคดีอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็รื้อสวนชูวิทย์หรือถอนต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ตอนแรก ซึ่งกำลังโตให้ร่มเงาคนเมืองได้พึ่งพาอาศัยลดฝุ่น PM 2.5 หรือเพื่อนำที่ดินเนี่ยกลับไปทำธุรกิจส่วนตัว ตามเจตนาในการกระทำผิดในคดีหรือบาเบียเดิมนั่นแหละครับ น่าสงสัยครับว่าในทางกฎหมายเนี่ย การยกที่ดินให้เป็นสวนสาธารณะไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นเจ้าของอยากจะเอาคืนกลับไปทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนั้นแหละครับ